อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น รู้สึกว่ามัน โคตรเท่เลยแต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมาพลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาเธอโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน
พลังวิเศษของเธอไม่ใช่การดลบันดาลหรือเสกพรใดๆแต่พลังวิเศษของเธอยิ่งใหญ่กว่านั้น ในวันที่ฉันท้อใจอ่อนแอไร้แรงกำลัง แค่เธอโอบกอดฉันแค่เท่านั้นก็พร้อมสู้ต่อไป ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆเหมือนฟ้าประทานลงมาพลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกค ครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาเธอโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป ปัญหามากมายสักเท่าไรก็พร้อมสู้ฝ่าฟัน ในวันที่ลมพายุถาโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ เป็นพลังวิเศษให้ฉัน
รายการแชร์อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับ
พลังวิเศษ
นี่คือเพลงล่าสุดเลยใช่ไหม
พลังวิเศษครับผม
เพลงล่าสุด
คะพลัง
ใช่ครับผม
เลย
วิเศษ
เพลงเพลงล่าสุดของ
ของ
ของของของคู่ของเรา
เพลงคู่ครับ
เพลงคู่
ใช่ครับ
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 ตอนนี้มียอดวิวไปแล้วเกือบเก้าเก้าล้าน
เก้าล้าน
เก้าล้าน
กว่า
กว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
สี่เช็คเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับเก้าล้าน
้ เอาถือว่ายอดวิวดีมากๆเลยนะ
อืม ใช่นะฮะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อ่านะให้น้องนั่งเลย
เห็นแบบว่ามีโอกาสมะตูมเคยมีโอกาสไปร่วมทำงานกับเขาด้วย
ใช่ตูมเป็นพิธีกรงาน
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าสิ
งานแฟนมีตเขาโอ้โหแฟนๆคือมารอกันแล้วต่างจังหวัดเลยเนาะ
เชิญนั่งลูกเชิญนั่งเลย
ใช่ปะ ลูกไปนั่งเลยลูกนั่งเลยลูกสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เคยแบบว่าแฟนๆเป็นยังไงกันบ้าง
แฟนๆก็คือโตคือตูมได้มาลัยเงินสดกลับบ้านเยอะมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ประตูยังได้
พิธีกรก็ได้เหรอลูก
พิธีกรก็ได
พิธีกร้ก็ได้
ก็คือเขาจะให้
ใช่เรียกอีกได้ไหมพี่ขอร้อง
วันนั้นที่เธอไปเป็นพิธีกรให้นุกปายเธอได้พวงมาลัยมาเท่าไหร่
โอ้โหแม่ไม่ได้นับเลยตอนนี้อยู่ในเซฟ
เป็นหมื่น
ยังเยอะเยอะซาร่ากับมาตูมนี่ยิ้มหน้าบานเลย
อ๋อเหรอ
บอกทีมงานเกินเวลาได้เลยอยากได้เมื่อไหร่
เหรอแสดงว่าหลายมากกว่าค่าตัว
แม่แม่เคยเห็นเนี่ยบิลบอร์ดเนี่ยเห็นไหมเป็นแบงค์ทั้งหมดแล้วคล้องตัวน้องแล้วน้องเดินกันอย่างเงี้ย
เออ
หรอ
ใช่ฮะต้องอยู่ในเหตุการณ์
เคยนับมากสุดเท่าไหร่ลูก
เอ่อมาลัยใช่ไหมครับ
เคยนับมากสุด
โหเยอะอะ
ต่อต่องานของหนูอ่ะ
อ่า
อ๋อต่องานก็
รวมๆอ่ะ
เท่าไหร่ครับไปจำจำในช่วงนั้น
แต่แต่ตัวที่มากสุดก็จะเป็นในช่วงวันเกิดครับ
วันเกิดหนูได้
ใช่ใช่ใช่
อ่าวันเกิด
มากสุดเท่าไหร่ลูก
วันเกิดวันเกิด
วันเกิดก็ได้ก็เกือบประมาณสี่แสนห้าแสนครับ
สี่แสน
ใช่ใช่ใช่
เงินสดนะเงินสด
ครับผม
เงินสดนะ
เงินสดเงินสด
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่า
โอ้โห
เฮ้ยก็คือเนี่ยพวงมาลัยค่อยกันเป็นอย่างนี้
ครับ
ใช่เป็นปีก
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่านุกปายที่ตอนแรกบอกเฮ้ยบางคนบอกนุกปายนุกปาย เป็นป่าล้อมเมืองอ่ะ
ครับ
คุณเข้าใจป่ะ
อืม
ว่าดังมาจากต่างจังหวัดจนวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
กลายเป็นคนดังที่คนกรุงเทพหรือคนในเมืองก็อยากจะรู้จักพวกคุณเหมือนกัน
ใช่ อืม
นะครับแต่อย่างที่บอกเพลงที่จบไปพลังวิเศษของนุ๊กปายนั่นน่ะเป็นเพลงที่มียอดวิวแล้วเก้าล้านสี่แสน
ประมาณ
ครับ
วิว
สี่แสน
ครับผม
ที่จริงแล้วมันเป็นเหมือนการขอบคุณด้วย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
เป็นเพลงแห่งการขอบคุณแล้วก็ เพลงนี้ปล่อยตอนตอนช่วงโควิดยุคยุคยุคที่สองอ่ายุค
ยุคกลางยุคกลาง
ยุคกลางๆก็
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันนะแต่เราแต่เราก็จะเป็นพลังวิเศษให้กันเป็นกำลังใจให้กันผ่านทางหน้าจอครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงโควิดไม่ได้มีคอนเสิร์ตแต่ว่าเห็นว่ามกราที่ผ่านมามีคอนเสิร์ต
อืม
อ่าใช่ครับเป็นคอนเสิร์ตเปิดศักราชแรกของนุกปายครับผมอ่า
ใช่
ก็ออนไลน์
ก็ออนไลน์
เป็น
เป็น
เป็นเป็นเจอ
เป็นออนไลน์แต่ว่ามีพี่พี่ เอฟ ซีเข้าไป
อ่า หน้าเวทีครับ
เข้าไปชมอยู่ครับ
เห็นแบบบัตรโซเอาไวมาก
ใช่
ใช่ครับ
อืมอืม
อืม
เรียกว่าแบบบัตรหมดแบบเต็มที่ก็ไอ้จ๊ะบอก
ดีอ่ะ
ใช่
นะ
ทุกที่
ของจ๊ะสามพันบาทโอ้โหขายไปเดือนนึงยังไม่ขยับเลย
อืม
ของนุกปายบัตรหมดใช้เป็นนาทีดีกว่า
อืมโซเอาไวมาก
หมดไปแค่นาทีเดียวดีกว่า
ใช่ฮะ
อย่างนุกเลยบอกปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งดีๆก็คือการที่ได้ความรักจากพี่พี เอฟ ซี เนี่ยตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่จริงๆแล้วตั้งแต่เกิดมาปีนี้หนูเท่าไหร่ละ
อ่าย่างยี่สิบหกปีครับ
ย่างยี่สิบหกปีนี้เท่ากันครับ
ย่างยี่สิบหกแล้ว
เท่ากันเลยเนาะ
อืม
เท่ากันครับ
อืม
ยังไม่เคยคิดว่าชีวิตที่จะมีคนรักเยอะขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยครับในชีวิตเด็กบ้านนอกของทั้งสองคนไม่เคยคิดว่าจะมีพี่ๆทุกคนมารักมาเอ็นดูแล้วก็คอย support เราทุกเรื่องเลยครับ
ค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้ก็คือสามารถที่จะมีซื้อบ้านให้กับครอบครัวได้แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็ก็ใหญ่ๆเลยก็คือปลดหนี้
เท่าไหร่ลูกหนูปลดนี้ไปได้หรอ
ค่ะ
ให้กับครอบครัวแล้วครับ
เออ
โอ้ก็ ก็
ก็หลายอยู่ครับ
เยอะครับ
ประมาณเท่าไหร่ลูก
หลายล้านเลยครับ
หลายล้าน
ใช่
ก็คือเท่ากับตอนนี้ที่บ้านไม่มีหนี้สินแล้ว
ก็ก็คือปลดหนี้ให้ได้เลย
ไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีหนี้สินแล้วมีเงินเก็บแล้ว
ครับ
ซื้อที่ดินทำบ้านไปกี่ไร่
ก็ซื้อที่ซื้อที่เป็นของขวัญวันเกิดให้พ่อครับ
กี่ไร่ลูก้
โอ
สิบสิบห้าไร่ครับสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
เนี่ยดูสิเด็กกตัญญู
ใช่
สองปีนี้เองนะฮะ
อ่ะ
อืม
สองปีนี้ปรากฏการณ์นุกปายเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละได้สิบห้าไร่เพราะพ่อว่ายังไงเขาบอกเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมีที่ดินสิบไร่ขึ้น
อืม
ก็จริงๆไม่คนในครอบครัวนุกอะไม่เคยมีใครคิดเลยว่าวันวันหนึ่งจะมีคนมารักเยอะขนาดนี้
อืม
จะมีเงินก้อนที่จะมาปิดหนี้แล้วก็จะมาซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่เคยคิดครับมัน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 สูงเกินที่จะคิดจริง
ครับ
อืม
ๆใช่ครับ
อืม
แต่พอวันหนึ่งเราทำได้กลายเป็นคนรักครอบครัว
อืม
ครับ
รักครอบครัวถึงขนาดแบบสักสักไว้ที่แขนเลยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับสักไว้ตรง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 นี้ครับ
ตรงไหนคะ ตรงนี้เลย
อืม
ตรงนี้
วันนี้วันนี้แขนยาวนะเลยโชว์ไม่ได้
ใช่ ใช่
ไม่ได้แล้วเอาเอามือขึ้นได้ไหม
นู่นซึ่งน้องจริงๆอ๋อไหนเดี๋ยวตรงไหนเปิด
เอาขึ้นขึ้น
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหม
ได้ไหมได้นี่ไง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 
นี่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 ครับ
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ในรูป
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
เป็นรูปครอบครัว
อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ว่านุก
มันคือความ
มันคือความหมายของเรา
ใช่ใช่ครับในในสิ่งที่นุกสักมันคือมันคือความหมายที่อยากจะ
อืม
ให้มัน สักลงหนังตัวเองในชีวิตหนึ่ง
ใช่
อืม
ที่เราได้เกิดมาว่านี่นะแล้วก็สักไว้เตือนด้วยว่าครอบครัวเราอยู่ตรงนี้แล้วแขนข้างนี้เราเอาไว้ทำงานเป็นแขนที่ถนัดมากเอาไว้เตือนเว้ลาที่เราหลงผิดหรือคิดจะทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรแล้วก็ไม่ดีพ่อกับ
โอ
ค่ะ
แม่ก็จะได้นั่งเตือนอะไรตรงนี้แหละอะไรอย่างนี้
ซึ่งเวลาเราเดินทางผิดอะไรก็ตามหรือมีดราม่าเข้ามาครอบครัวให้กำลังใจเราแล้วแต่ก็บอกว่าปายก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจนุกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆเรื่องราวตั้งแต่ก้าวแรกที่เขาเข้ามาอยู่สิงห์มิวสิก
อืม
นุกธนดลเป็นก็เปรียบเสมือนเป็นทหารคนหนึ่งที่เขาเขาเข้ามาเข้ามาอยู่ในค่ายเขาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เราก็
อืม
ชี้แนะเราก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ช่วยช่วย
อ่า ก็พูดได้ว่าปายอ่ะเป็น เป็นอีกอีกหนึ่งคนสำคัญหรือที่นุกจะพูดตลอดเลยคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ
อืม
ที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตนอกจากครอบครัวแล้ว
ค่ะ
นอกจากเจ้าพี่สิงห์พี่ออนคือเจ้าของค่าย
ครับ
ค่ะ
ที่นำนุกมาปลูกปั้นก็คือเขาเนี่ยแหละครับที่เข้ามาทำให้ชีวิตนุก
อืม
มันมีสีสันทำให้ครอบครัวนุกยิ้มได้เพราะไม่มีหนี้แล้วครอบครัวสบายแล้วอะไรเงี้ยก็ปายเต็มๆแล้วก็เราก็ต่างคนต่างสลับกันดูแลกันมาโดยตลอดเลย
อืม อืม
ใช่ครับ
อืมเขาบอกว่าช่วงแรกตอนนุกเข้าค่ายนี่ก็คือยังไม่ได้มีสตังค์ด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเห็นบอกถึงเอา
ครับ
เป็นเด็กประกวดนี่แหละ
คือเอาของไปขายเอาของในค่ายมากินอย่างนี้เลยเหรอเห็นเขาบอก
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไปเอาไปเอาอยู่บ้านในห้างครับ
นะ ไม่เอานะ
โอ้โห
เราลองฟังชีวิตเด็กคนนี้วันนี้เราคุยเนี่ยคือคุยเรื่องความสำเร็จของเขาหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ย้อนกลับไปจริงๆชีวิตเมื่อก่อนอาชีพหลักคือการประกวด
ใช่ครับประกวดร้องเพลงครับ
น้องนุ้ยนี่คือประกวดแน่นอนประกวดอะสิบครั้งจะชนะสักสองสามครั้ง
อ่า
ไม่เคยชนะเลยครับ
ไม่เคยชนะเลยด้วยซ้ำไป
ไม่เคยที่จะได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ก็ไปไปไม่เคยคิดว่า
ส่วนมากนุกจะได้แค่ขวัญใจ
อ่า
อ่าแสดงว่า entertain ดี
ใช่ขวัญใจเพราะว่านุกเป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่ง
entertain ดี
ครับ
กี่
อืม
เป็นเป็นคนที่ชอบ entertain
ปีลูกที่ประกวดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อะไรอะไรนะครับพี่คุณนะ
กี่ปีที่ประกวดอยู่อย่างนั้น
ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่จำความได้ก็เริ่มประกวดตั้งแต่อยู่อยู่อยู่ม สี่ ก็น่าจะ
อ่า
โอ้เกือบสิบปีครับพี่
สิบปีนะ
ใช่ครับ
แล้วเวลามาประกวดเนี่ยมันเดินทางทีก็คือต้องนั่งรถตู้มาใช้เวลาแบบ
อืม อืมอย่างขึ้นกรุงเทพอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะนั่งรถทัวร์ครับนครชัยแอร์
อ่า
กี่ชั่วโมงลูกกี่ชั่วโมงละขึ้น
ประมาณห้าชั่วโมงครับ
โอ้โห
ห้าชั่วโมงมากรุงเทพ
จน จนชิน
อ๋อจากขอนแก่น
จน จนชินใช่ครับขอนแก่น
ก็คืออยู่ขอนแก่นอาชีพหลักของที่บ้านหนูคือทำอะไรกัน
ของนุกใช่ไหมครับพ่อนุกก็รับข้าราชการตำรวจ
อ๋อพ่อเป็นตำรวจ
อืมอ่ะเพราะเป็นตำรวจ
แม่แม่ก็เป็นแม่บ้าน
อ๋อเหรอ
เลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีพี่น้องกี่คน
นุกมีน้องอีกคนหนึ่งครับห่างกันเก้าปี
นั่นแหละ
อืม
ใช่
ปรากฏคุณคิดดูนะสิบปีตามหาความฝันตามหามาว่าเราจะเป็นศิลปินเราจะเป็นดารา
ครับ
วันที่มันไม่ใช่มันคือไม่ใช่เว้ย
ใช่ครับ
จนวันหนึ่งไอ้เจ้าของนายเขาเรียกว่านายห้างเหรอ
ครับในห้าง
นะฮะ
นายห้างเนี่ยเห็น เขาเห็นอะไร
เขาจริงๆเขาทาบทามนุกไป
ตั้งแต่ออกรายการมั้ย
อะไรนะ
ออกรายการหมด
ไม่ไม่เขาทาบเขาทาบทามไปก่อนไปก่อนหน้านั้นเขาทาบทามไปแล้วแล้วนุกก็ติดปัญหาหลายอย่าง
อืม
ก็เลยเว้นไปหนึ่งปีหนึ่งปีเต็มเลยที่
ครับ อืมอืม
ไม่ไม่ไม่ได้ตอบแกหรือไม่ได้คุยกับแก
อืม
แล้วก็ หลังๆมาแกก็เลยทักไปอีก มาอยู่กับพี่ไหม
เออเพราะเขายังจำได้อีกปีหนึ่ง
อืม
ใช่ครับเขาก็ทักมาเรื่อยๆมาอยู่กับพี่ไหม
อืม
พี่สามารถพี่เชื่อพี่เชื่อมั่นพี่เชื่อในใจพี่ว่าพี่สามารถทำให้เองดังได้
อ่า
อืม
โหดูสิ
ปรากฏว่า
ถ้าพร้อมถ้าถ้าพร้อมวันไหนเก็บกระเป๋ามาหาพี่เลย
อ่า
ก็ให้กลับมากรุงเทพเลย เก็บของมาเข้ามากรุงเทพเลย
ใช่ ไม่ไม่ครับอยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อเขาก็อยู่ขอนแก่นเหมือนกัน
ใช่ครับค่ายขอนแก่น
เออค่ายขอนแก่นไง
แต่อยู่คนละอำเภอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ายบ้านสิงห์นะ
แล้วเขาเขาตามหาคนที่ ลูกหลานที่อยู่ขอนแก่นพอดีที่
ครับอืม
ค่ะ
คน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 ที่อยู่บ้านเดียวกันกับเขา ที่จะเอาไปทำเป็นนักร้องในค่าย
ครับ อืม
อืม
โหนี่สิ
ปรากฏว่าในระหว่างนั้นน่ะมาอยู่กับเขาก็ใช่ว่าจะดังเลยทันที
ใช่ครับประมาณหนึ่งปีเต็ม บางวันข้าวก็ไม่มีเงินซื้อกินเพราะว่าในช่วงนั้นนุกต้องนุกต้องขอบคุณพี่สิงห์พี่ออนแล้วก็ขอบคุณคะแนนด้วยคะแนนรัชนันท์อ่า
ครับ อ่าฮะ
ก็ได้ได้ได้ไปงานกับคะแนนไปงานรับเชิญ
อืม
ก็ได้งานละประมาณงานงานละสองพัน ครับงานละสองพันก็เก็บเล็กผสมน้อยในบางเดือนพ่อกับแม่ก็ก็ต้องส่งให้พ่อกับแม่ด้วยบางเดือนเราก็ไม่ได้เหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม นะมันก็คือเหมือนศิลปินฝึกหัดอะ trainee นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
แต่มาด้านของน้องปายปายโอริโอจ้ะ
ครับผม
คุณเป็นผู้ดูแลศิลปินมาก่อนนะ
ก็ถือว่าเป็นพนักงานครับพนักงาน
อ่า
ทำฟรีแลนซ์ทุกอย่างเลยมีติดตามศิลปินมีเปิด sound ให้ศิลปิน
อืม
อ๋อเหรอ
มีดูแลกองสวัสดิการ
คือเบื้องหลังอะคือทำทุก
ก็คือดู
เบื้องหลัง
อย่างอะ
เบื้องหลังทั้งหมด
ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆครับคนนี้
ใช่ครับ
เออ
ค่ะเออจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นหน้าที่ที่ดูแลศิลปินน่ะเมื่อก่อนตอนที่เราต้องดูแลเราทำอะไรที่แบบทำทุกอย่างจริงๆเลยไหม
อ่า ก็ดูแลเวลาเวลาศิลปินไปงานไปงานแล้วก็ติดตามไปเวลาขึ้นเวทีเราก็คอย support ดึง
อืม
ดึงหูหูกางเกงอ่า
ดึงดึงหัวเกงดึงหัวเกง
เขาต้องทำ
ดึงหู
ดูแล
หมดเลย
กางเกง
ดึงหูเกงคือ
ใช่
ชุดทำไมต้องดึงหูกางเกงเพราะอะไร
ก็
ดึง
เพราะว่าเวลาเขาจะจับ
ดึงขึ้นดึงลงฮะ
อ่าทำตามนะ
มือกับหน้าเวที
อ๋อ
สมมติสมมติ
อ่า
เราต้อง
สมมติเป็น
ยังไง
คอยคอยชาร์จเขา
ศิลปินผมร้องเพลง
ใช่ครับ
อย่างนี้
ปึ๊บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ
ดึงอย่างนี้อ๋อไม่ให้เขา
แล้วไง
สวัสดีครับ
ล่วง
อ๋อคือดึงไม่ให้แบบอาจจะมีแฟนคลับแบบ
สวัสดีครับ อ่า เพื่อ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ครับ
อย่างนี้ดึง
ใช่ครับผม
แล้วเราก็คือต้องการ
ไหนดึก
ต้อง
เราก็
ไว้
ต้องกันไว้
ต้องดึงหูกางเกงเอาไว้
หน้าที่ของคุณเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือต้องดัน
อ๋อ
ก็ก็มีมีทำหลายอย่างครับ
เออ
ทำทุกอย่างครับพี่มดดำ
ก็คือแม่เขาตกแม่เขาเดินดึงดึงลงไป
ก็ถ้าถ้าเขาดึงแรงก็ตกไปด้วยกันเลยครับ
แต่ไม่เคยพลาดดึงกางเกงในขึ้นมา
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
มันมีครั้งหนึ่งที่เขาดึงผมใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
อ่า
ครั้งหนึ่งที่เขาดึงตอนตอนนั้นนุกนุกไปรับเชิญกับคะแนนแล้วเขาดึงนุก
อ่า
รีบวิ่งขึ้นไปทันพอดี
เกือบตกเวที
เกือบตกเลย
เราก็ดึงไว้ทัน
ใช่ครับ
ใช่ครับทันครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วอยู่เบื้องหลังเป็นคนกด sound เป็นคนทำกราฟิกเป็นคนดูแลเวลา
อืม
ทุกอย่างเลยอ่ะ
ศิลปินจะขึ้นปุ๊บ
ครับผม
หน้าที่ของเราคือทำให้ศิลปินดูดีอะอย่างเช่นถ้าเมื่อก่อนเปิด sound เปิดกราฟิกเป็นคนทำหมดเลย
ก็
ใช่ครับ
อืม
สามารถทำได้ครับได้ใช่ครับ
เพลงหนึ่ง ใช่ไหม เงินวันได้วันละเท่าไหร่
เงินเดือนตอนนั้นเราเป็น จบปริญญาตรีมาใหม่ๆก็เงินเดือนสตาร์ทหมื่นสองครับ
หมื่นสอง ไอความคิดจะเป็นศิลปินไม่มีอยู่ในหัว
ไม่มีเลยครับ
คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาเป็นศิลปิน
ใช่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้มาอยู่ตรงจุดจุดนี้จะมีพี่ๆทุกคนมารักเราขนาดนี้ไม่เคยคิดเลยครับ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ดีๆอ่ะ ไอ้ภาพที่เนี่ยคอยดึงศิลปินคอยปกป้องศิลปิน
อืม
ครับ
แล้วคนเขามาจิ้นกันได้ยังไงวะ
เออ
เพราะเพราะว่าช่วงช่วงที่นุกเข้ามาใหม่ๆอ่านุกก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยไปก็เล่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่สิหมายถึงว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกับนุกแล้วเรามาสงสารเหรอหรือไง
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ใช่ไม่ไม่ก็คือ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยเนี่ยเพราะอะไรพูดเดี๋ยวเขาจะว่าผมนิสัยไม่ดีนะ
เพราะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาก็ไปงานกันหมดนุกก็จะนั่งไลฟ์สดเล่นอยู่นะอ่า
อ่า มีนุ๊กไม่มีงานคนเดียว
อ่าตอนนั้นยังเพิ่ง
อ๋
ทุกคนเขาไปงานกันหมด
มาอืมอืม
อ
เขาก็จะนั่งไลฟ์สดเล่นของเขาแล้วก็ไปหยอกล้อเล่นแล้วก็ชวนไปกินมาม่าบ้างบ้านพี่อ่อนอ่
อืมอืม โอ้โห
อ่
า
เอ็นดูอ่ะ
า
ใช่ครับแล้วก็เกิดเป็นความผูกพันกันมาอ่า
ใช่ ผูกพันกันมา
อืม
ครับผม
เราก็เลยได้ คบกันแล้วก็ไม่คบเป็นเพื่อน
คบกัน
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
เลยเหรอ
กัน
เป็นเพื่อนกันเป็น
คบกันตอนนั้นเลย
เป็นเป็นเพื่อนครับ
เป็นเพื่อน
อ๋อครับผมคุณคุณพูดเองฮะคุณพูดเอง
เป็นเพื่อนกัน คบเป็นเพื่อนกันอ๋อโอเค
จนในสุด TikTok เนี่ยแหละเปลี่ยนชีวิต
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเริ่มไม่ได้เฟซบางคนรุ่นหนึ่งมันจะเป็น Facebook เปลี่ยนชีวิตพอนึกออกไหมฮะช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้สามสี่ปี
ครับ
Facebook เนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนมากมาย
ค่ะ
แต่เด็กคู่นี้ TikTok เปลี่ยนชีวิตยังไงลูก
เปลี่ยนชีวิตก็คือ ลุงธนดลตอนนั้นเขาก็ไปเฝ้าปายตัดต่อแหละครับปายก็ตัดต่องานอยู่แล้วคราวนี้เขาก็เลย
ใช่
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็เลยอัพคลิปไปหนึ่งคลิปตอนนั้นที่ปายปายมึงคือเมาผัววะอ่าเขาถามไปแบบนี้อ่าในความเป็นทอมทำไมเราต้องอยากได้ได้ผัวได้อะไรแบบนี้
อืม
เออ
พอข้ามคืนไปคลิปนั้นดังขึ้นมามีกระแสขึ้นมา
อ๋อด้วยความเป็นทอมหนูก็ถามว่าไปว่าทำไมเราต้องอยากได้ผัว
ด้วยด้วยความเป็นคนที่พิเรนนกเป็นคนที่
ใช่
เออ
อ่า
พิเรนแล้วก็พูดอะไรก็เอ้ยคิดอะไรก็จะพูดออกไป
พูดว่ายังไง
อ่า
ถ้าถามเขาเขานั่งพิมพ์คอมอยู่นุกก็เล่น
ตอนนั้น
เออ
โทรศัพท์ก็เบื่อเบื่อไม่
อ่า
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนุกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มันก็พิมพ์คอมอยู่ตอนตอนนั้นตอนนั้นก็ก็ก็คุยกันตามภาษาเพื่อนนะพี่นะ
อ่า
ไป กูถามมึงหน่อยทำไมมึงไม่เอาผัววะ
อ่าก็กลัวเนี่ยมักผู้ชายไหมอะไรนี้
เอาเอาพูดอะไรพูดอะไร
โอ้
<laughs> ทำไม ตอนไหนตอนไหนมึงจะเอาผัววะอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ได้ชอบผู้ชายไง
อ่า
อ๋
อ่า
ก็ถามบ่อยๆบ่อยๆครับจริงๆมันมีหลายคลิป
อ
ใช่ครับผม
มันมันมีหลายคลิปที่ถ่ายเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้เปลี่ยนชีวิตไปเลยคนก็เลยมา
เป็นไวรัล
ใช่ครับ
ติดตามต่อเฮ้ยจริงๆบางคนพยายามแทบตายมันไม่ได้คือไม่ได้นะ
จริงแม่
อืม
บางคนบทจะเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยน
ใช่
กลายเป็นคู่จิ้นที่แบบยาวคราวนี้เราอะไม่เคยเรียนร้องเพลง การจะปั้นศิลปินคนหนึ่งมันจะต้องเตรียมตัวแล้วอันนี้เขาเตรียมตัวมาสิบปี
ครับ
ความฝันคือเป็นศิลปินเตรียมตัวมาเป็นสิบสิบปีอย่างเราไม่เคยเตรียมเป็นศิลปินเลยทำไง
ไม่เคย คือจำได้ว่าตอนที่เราได้จับไมค์ครั้งแรกคือการออกงานที่อีซูซุกับนุกธนดลในวันนั้น
ใช่ครับอีซูซุ
คือเป็นวันที่ตื่นเต้นมากร้องเพลงก็ไม่ตรงคีย์ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่มีความมั่นใจกังวลเนื้อเพลง
อืม
ทุกอย่างเป็น เป็น
มันใหม่ทุกอย่าง
มันใหม่ทุกอย่างครับผมเราก็เลย
ใหม่ทุกอย่างเลย
ยากมากกว่าจะผ่านเข้ามาได้แต่ช่วงนี้เราก็ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
คือจากเด็กที่ร้องไม่เป็น
ค่ะ
ใช่
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ที่บอกว่าร้องเพี้ยนโดนกระแส
ค่ะ
อ่า
โจมตีวันนี้อีกหนึ่งความสำเร็จของนุกปาย
ใช่ครับ
ก็คือรางวัล
รางวัลอะไรครับ
Top Bloom of the Year จาก Joox Thailand ฮะ
อ่า
เป็นยังไงล่ะเอาสิ
จริงๆแล้ว อันนี้คือการโหวต การโหวตนะฮะ
ใช่
ครับ
จากจุกจุกเสร็จสมมติ
คือเขาเขามีการโหวตแบบนี้นะ ก็คือเขาให้ผู้ที่อยู่เข้าร่วมใน Joox Room เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โหวต
ครับ
แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือมาจากโหวตของแฟนๆ
อืม
ครับผม
แบบนี้แล้วก็เขาได้รับรางวัล
อืม
ฮะนั่นแหละอย่างที่บอก
รู้สึกยังไงบ้าง
มันทำให้เกิดสถิติใหม่ของจำนวนคนที่เข้ามาชมฟีเจอร์ใน
อืม
JOOX Room เนี่ยพร้อมกันถึง สองหมื่นคนน่ะ
โห
ใช่ครับ
ใช่ครับครับ
ก็คือสองหมื่น พีซียู
คือเป็น
อ่ะเอาง่ายๆ
เป็นปรากฏการณ์ใหม่เลย
ความรู้ เป็นยังไงบุ๊กกับความรู้สึกที่ได้รางวัลนี้
ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนครับขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน และก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่เราได้รางวัลนี้ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
เอ็ม ซี เอ็ม ซี พิม
อ่า
แล้วก็ เอ็ม ซี Honda
ใช่ครับ
ทุกๆคนแล้วก็รวมถึงพี่สิงห์พี่ออนด้วยนะครับดีใจมากไม่เคยคิดว่าวันวันหนึ่งในที่ปายพูดในชีวิตเด็กน้อยบ้านนอกทั้งสองเด็กน้อยบ้านนอกคนนี้เด็กพนักงานคนนี้จะได้มาเป็นศิลปินเป็นนักร้องแล้วก็ได้ยืนถือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
คนนี้
อืม
ใช่ครับผม
ไม่เคยคิดมาก่อนก็ต้องขอบคุณพี่
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ยังอยู่กับพวกเราแล้วก็ผลักดันพวกเรามาโดยตลอด
ใช่ครับ
ค่ะ
ใน
เห็น
อืม
ในห้องนี้จะเต็มไปด้วยความรักเสมอเลยเราเข้าไป
บอกว่า อืม
ครับ
ในห้องในห้องรูมพี่ๆทุกคนก็จะคอยสร้างสีสันในใน
อืม
ใช
ในห้องรู่มนี้
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าเจ็ดวันที่ที่ทำการประกวดมาก็คือ
ครับ
อืม
มีความสุขมาก
อืมเห็น
อืม
อืม
บอกมันมี moment แห่งความประทับใจอ่ะที่มันเกิดขึ้นใน
อืม
JOOX Room เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเห็นบอกเป็นสิบสี่วันที่คนเข้ามาคับคั่งมาก
อืม
ความประทับใจก็คือ เราจะตั้งกฎเวลามาอ่าเราจะเข้าตอน สิบเก้านาฬิกาอ่าเป็นการเป็นการเริ่มเริ่มของห้องรูมพี่ๆทุกคนก็จะเข้าไปทยอยทยอยเข้าไป
อ่า
อ่า
อ่าบางวันนุกปายว่างก็ขึ้นไลฟ์ด้วยร่วมสร้าง
อืม
ใช่ใช่ครับ
ความสุข ถ้าบางวันนุกปายไม่ไม่ว่างพี่ๆพี่ๆแฟนคลับก็จะขึ้นไลฟ์แทน
อืม
อ๋อ
อ่
เอาเหรอ
เห
าใช่ครับ
ใช่
รอ
ช่วยกันทำมาหากินนะบ้านเนี้ย
ช่วยกันเนาะเออ
ใช่ครับช่วยกันช่วยกัน
ก็
ช่วยกัน
น่ารัก
คือการที่
ทำมาหากินนะ
อ่ะ
นุกปายเข้าไปมันเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์เขาด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องมาเป็น
เซอร์ไพรส์
อยู่อยู่กันมาครอบครัว
เซอร์ไพรส์
ใช่
เขาบอกไอ้ครั้งเนี้ยนะการครั้งนี้ที่
อืม
JOOX Room มันเกิดความประทับใจเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็
คือคืออย่างเกิดความประทับใจจริงๆก็คือ ในในในช่วงสามวันสุดท้ายแล้วกัน
อ่าสามวันสุดท้าย
อืม
นุกมีถ่ายแล้วอ่านุกมีถ่ายภาพยนตร์
ค่ะ
ครับ
อ่า
ครับและในช่วงนั้นนุกเหนื่อยมากทั้งสามวันแทบจะไม่ได้นอนแล้ว
อืม
อืม
ถ่ายเช้า อ่าเสร็จก็ดึกถ่ายเช้าเสร็จก็ดึกอะไรเงี้ยมันทับถมกันมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
มันประทับใจแล้วก็มันมันรวมถึงความประทับใจแล้วก็อิ่มใจด้วย
อืม
ในวันนั้นนุกถ่ายเป็นซีนสุดท้ายแล้วก็เป็นสุดท้ายเลยเป็นเป็นวันสุดท้ายที่จะ
เป็นวันสุดท้ายของการเปิดโหวตอ่า
จะปิดยอดแล้วอ่า
อ่าอ่า
ครับ
อ่าแล้วนุกก็ถ่ายทีแรกนุกคิดว่านุกจะไม่ได้เข้าแล้วนุกเหนื่อยเหนื่อยมากแล้ววันนั้นนุกก็ถ่ายดันเสร็จก่อนเหลือแค่สิบห้านาทีนุก
อืม
ค่ะ
ก็รีบวิ่งเข้าไปเข้าในในห้องในห้องในในห้องรูม
อ่
เออ
ผลปรากฏว่า
า
อาการเหนื่อยนุกหายหมดเลย
จริงเหรอ
อืมแฟนๆรออยู่
แล้วก็ได้เข้าไปรับข่าวสารหลายๆอย่างคือ
ค่ะ
หนึ่งเลยคือทะลุ สองหมื่น คน
ใช่ครับผม
โอ้ดีใจเนาะ
ครับ แล้วก็ยอดพี่ๆที่เขาส่ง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 เหรียญหรือเปล่าที่เขาเรียก
ส่ง อ่าเป็นของขวัญ
เป็นอ่าเป็นพอยต์เป็นของขวัญ
ของขวัญ
ขวัญใช่ครับผม
อะไรสักอย่าง ก็เยอะมาก
ครับ
มันเลยทำให้เรา
หายเหนื่อยอ่ะมันคืออันนี้อะไรที่เรียกว่าพลังใจ
หายเหนื่อยมันวิเศษจริงๆ ใช่ครับพลังใจจริง
เห็นบอกว่าก็เลยแบบมีแบบ moment พิเศษเพลง สิบเก้านาฬิกา
อืม
อ่า
ๆใช่ครับ
อันนี้คืออะไรคะเพลงนี้แต่งขึ้นมายังไง
อันนี้แต่งโดย เอ็ม ซี พิมครับผมอ่าก็คือเป็น
ครับ
เอ็ม ซี ประจำห้องของห้องนุกปายครับผม
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็คือเป็นการรวมตัวกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาทุกๆคนจะต้องมารวม
อ๋
อ่
กันที่ห้อง
ใน
า
นี้
อ๋อก็
จุกรูม
อ
เลย
เนี่ยแหละ
ใช่
เพลงสิบเก้า
เอามี
ครับผม
นาฬิก
มีนิ่งมันร้อง
ใช่ครับ
า
ไงอ่ะท่อนท่อนหนึ่ง
อืมป่านนี้
จำได้ไหม
อ่า
เห็นมีการนำเพลงนี้
เอ่อ
เพิ่งเพิ่งได้ฟังเมื่อวาน
ไปโชว์ในงานด้วย อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ก็
แต่แต่เขาเอามาโชว์แล้ว
อืม
เขามาโชว์กันในงาน
ก็
JOOX Thailand Music Award
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ทั้งจุกด้วยแล้วก็ไปเขาไปงานคอนเสิร์ตกับนุกปายด้วยเมื่อวาน
มีงานคอนเสิร์ต
อ
อืม
ซึ่งเพลงนี้ก็คือเกิดจากความผูกพัน
ืม อ่าอ่า
ระหว่างพิธีกรระหว่างเกิดศิลปินสมาธิมาเซอร์ไพรส์ระหว่างแฟนคลับจนกลายเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ไปใช้ในงานประกาศผล
ใช่ ใช่
JOOX Thailand Music Award
ครับผม
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบสอง วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา
ใช่
ค่ะ
ตอนได้ยินเพลงนี้ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ถ่ายทอดเพลงนี้รู้สึกไงบ้าง
โอ้ที่จริงที่จริงเพลงนี้ไปได้ยินตั้งแต่ อ่าหมายถึงเจ็ดวันเราเราไลฟ์ไลฟ์เก็บของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ววันต่อมาพี่ๆเขาก็มอบเพลงนี้เป็นของขวัญให้กับพวกเรา
ครับ
อืม
อ่า
อ่าเราได้ยินตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ดีใจดีใจขอบคุณ เอ็ม ซี ที่ ที่รักครอบครัวนุกปายอ่า
ครับ
อืม
ที่รักครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนก็ เหมือนว่าเราไปตก เอ็ม ซี ไว้ด้วยอ่า
ใช่
อืม
มันเป็นเพลงที่พิเศษมาก
ใช่
ครับ
มัน ในในเพลงนี้จะมีเพลงของนุกปายด้วยนะพี่
ค่ะ
ครับ
เอาเหรอฮะ
ที่เอ่อมันมันจะมีเพลงพลังวิเศษ
ใช่ครับ
อืม
Happy Love Day
ค่ะ
อืม
วนเวียน
วนเวียนจะมีสามเพลงนี้ของนุกของปาย
อืม
อ
ครับ
อยู่ในเพลงนี้ด้วย
ื
โอ
ม้
ก็เลยดีเลยนะ
อืม ใช
ฮะ
ฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะอย่าง
่
JOOX Thailand Music Award สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดขึ้นวันอังคารที่ ห้า เมษายนที่พี่ด้าบอกที่ผ่านมาซึ่งก็มีโชว์แล้วก็มีการแสดงพิเศษจากศิลปินเยอะแยะมากมายเลยอาทิอ่ะ
ใช่
ฮะ
น้องนนทนนท์
ครับ
อ่า
หยินวอนะฮะ
อินวอ
มีอ่าอารีนานะครับผมนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเมอร์วงเมอร์นะคะแล้วก็มีอ่า
ครับผม
สแลปคิดด้วยนะคะไปนะคะ
Slap Kiss ครับผม Patrick
รัชจิอนันดา
Patrick แคนาดาครับผม
อืม
ซึ่งงานนี้เป็นงานประกาศรางวัลทางดนตรีที่ JOOX เราเชื่อว่าในมือถือของคุณในสมาร์ทโฟนคุณอย่างมาดามเนี่ยถือว่าเป็น วี ไอพี
ใช่
ฉันเสียเงินนะเธอ
ค่ะ
นี่ของฉันเป็น วี ไอ พี ของ JOOX เลยที่จะต้องใช้ตลอดเวลาเนี่ย
นี่
นี่อ่ะ
แล้วก็มีโอกาสไปร่วมโหวตศิลปินหลายๆคนด้วย
ใช่ค่ะ
งานนี้เป็นการประกาศรางวัลทางดนตรี JOOX ครับจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด
โหนานแล้ว
จัดต่อเนื่องมาปีนี้ปีที่หกแล้วฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
JOOX Thailand Music Award ถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของศิลปินเพราะทุกคะแนนโหวตมาจากการตัดสินของคนในแวดวงอุตสาหกรรมดนตรีแล้วก็ที่สำคัญเป็นการโหวตจากแฟนเพลงทั่วประเทศที่โหลด JOOX เอาไว้
อืม
หรือทุกคนที่ฟังเพลงบน JOOX ฮะ
ครับ
อืม
JOOX ได้มอบรางวัล
ใช่
ให้กับคนดนตรีไปแล้วถึง เจ็ดสิบสอง รางวัล
ว้าว
จำนวนรางวัลรวมทั้งหมด หก ปีเนี่ยนะครับโดยครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจัดใต้ภายใต้คอนเซปต์ Live Your Music นะครับผ่านแนวคิดเพราะดนตรีคือชีวิตครับไม่ว่าจะอยู่
อืม
moment ไหนของชีวิตเราทุกคนมีเสียงดนตรีที่คอยเป็นพลังให้กันอยู่เสมอโดยการตัดสินรางวัลเนี่ยจำนวนเก้ารางวัลจะมาจากเสียงแล้วก็ผลการตัดสินของคนทั้งประเทศฮะ
อืม
ผลคะแนนเขาจะนับจากไหนดาด้า
คือผลคะแนนวิธีการโหวตเนี่ยเขาก็จะนับมาจากการยอด stream บน JOOX เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็โหวตจากคนในวงการดนตรีเนี่ยในวงการดนตรีบันเทิงนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพลงทั่วประเทศอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ยกเว้นสาขา Top เอ่อ Top Social Thai Artist of the Year แล้วก็ Top Social Global Artist of the Year นะคะ อันเนี้ยก็จะมาจากการโหวตแฟนเพลงทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
ซึ่งฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX เนี่ยหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็ไปติดตามได้เลยใน Facebook Fanpage ของ JOOX Thailand ค่ะ
เอาละฮะหลายๆคนเราเชื่อคุณก็มีจุก
อืม มีมีครับ
มีทุกคนโหลด
ทุกคนจะต้องมีจุก
ทุกคนต้องมีเราเข้าไปเมาส์กันหน่อยในจุ๊
ใช่ JOOX Room ฉันชอบเข้าไป
ก็มีจุกลงจุกลุมวันนี้มันมี
ใช่
ใช่
อีกหลายๆอย่าง
ก็นี่ไงโป๊ะใน JOOX Room เลยที่มะตูมมีแฟนใหม่อ่ะ
อ๋อเหรอ
เอ้ยเอาเรื่องนุกไปก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาต่อค่ะน้องพักกันสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะ